วันนี้มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะครับกับปปชนะครับ เกี่ยวกับการทุจริตขององค์กรภาครัฐนะครับ ความเสียหายที่ตัวผมโดยตรงเนี่ยน่าจะมากกว่า 5,000 ล้าน สิ่งสำคัญที่สุดคือสิ่งที่ผมต้องการคือ ผมต้องการสัมปทานจากหน่วยงานขสมกคืน และก็ความยุติธรรมในฐานะผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ผมนายก่อเกียรติ พานิชยารมณ์นะครับ โปรโมเตอร์มวยโลกครับ วันนี้มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะครับ กับปปชนะครับ เพื่อ เป็นเรื่องของผมเองโดยตรงนะครับ เกี่ยวกับการทุจริตขององค์กรภาครัฐนะครับ ร่วมทุจริตกับบริษัทสื่อโฆษณายักษ์ใหญ่นะครับที่ผมมาร้องเรียนวันนี้เนื่องจากว่า มันเป็นการทุจริตในภาครัฐจริง ๆ และผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ซึ่งอยากมาขอความเมตตาและขอความเป็นธรรม ผมมั่นใจว่า ความยุติธรรมในสังคมไทยมีจริงนะครับ และผมมั่นใจว่าการร้องเรียนครั้งนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมถือว่าผมรบกับผู้มีอิทธิพล ซึ่งผมสู้ไม่ได้ ผมจึงต้องออกมาร้อง นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมก็จะ ไปร้องตามหน่วยงานต่างๆ เพื่อขอความเมตตาและขอความเป็นธรรม และให้ประชาชนตัดสินว่า เจ้าหน้าที่ภาครัฐร่วมทุจริตกับบริษัทโฆษณายักษ์ใหญ่ อักษรย่อ พอพานจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ ครับ
ตอนนี้ได้ร้องเรียนที่หน่วยงานไหนบ้าง
ก็จะมีหน่วยงานเกี่ยวกับการต่อต้านทุจริต คอร์รัปชันในบางส่วนนะครับ เพราะผมเพิ่งเริ่มร้องเรียนเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าก็จะต้องเดินต่อ เพราะว่าเราเป็นประชาชนคนตัวเล็กๆนะครับ เราต้องสู้กับพละกำลังที่เขามีพละกำลังมากมาย ดังนั้นแล้วการปิดกั้นประชาชน เสียงเดียวครับ คือ คำตอบที่แท้จริงมีหนึ่งเดียว ทุจริตจริงหรือไม่ นะครับ
แล้วมูลค่าความเสียหายบอกได้ไหมคะ
ตรงนี้ ความเสียหายที่ตัวผมโดยตรงเนี่ยน่าจะมากกว่า 5,000 ล้าน สิ่งสำคัญที่สุดคือสิ่งที่ผมต้องการคือ ผมต้องการสัมปทานจากหน่วยงานขสมกคืนนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีการไปร้องเรียนที่หน่วยงาน
มีแน่นอนครับ มีแน่นอนในเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ จะมีร้องเรียนตามหน่วยงานต่างๆ เกี่ยวกับการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันในเรื่องนี้ นะครับ
แล้วความคาดหวังของการร้องเรียนนี่คาดหวังไว้
ผมขอที่ความคาดหวังเนี่ยสิ่งที่ผมต้องการคือสัมปทานคืนและก็ความยุติธรรมในฐานะผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกร้องความยุติธรรมและผมเชื่อมั่นว่าสังคมไทยประชาชนคนไทยเนี่ย จะไม่โดนปิดกั้นจาก ความไม่อยุติธรรมนะครับต่างๆครับ
การดำเนินการตรงนี้เราเสียหายมากี่เดือนกี่ปีแล้ว
เราเสียหายมาต่อเนื่องครับคือเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับสัมปทานที่เปลี่ยนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันเป็นสัมปทานที่ ถ้าอีก10 ปีข้างหน้า บริษัทดังกล่าวเนี่ยบริษัทพอเนี่ย ขาดทุน นะครับ บริษัทก่อเกียรติกรุ๊ปเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ด้วย ซึ่งมันก็ผิดปกติอยู่แล้วนะครับก็จึงเป็นเรื่องที่ว่า มันต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
อยากจะให้ฝากขอร้องความร่วมมือจากหน่วยงานที่เราไปร้องเรียน
ก็คือขอความเมตตานะครับในการตรวจสอบนะครับ โดยที่ไม่ปิดกั้นนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตรงไปตรงมานะครับและชั่วโมงเนี้ยผมต้องกราบขอความเมตตาจากคณะกรรมการปปช.ทุกๆท่านนะครับผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่โดนรังแกนะครับจนไม่ไหวแล้วผมอดทนอดกลั้นผมคิดว่าไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องใหญ่อะไรต่างๆโดนหลอกแล้วหลอกเล่า ที่ผ่านมาจนผมไม่ไหวจึงออกมาร้องเรียนในครั้งนี้นะครับ ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการในปี6ปลายปี67และต้นปี68นะครับขอทวงความยุติธรรมคืนให้ประชาชนคนไทยที่ชื่อก่อเกียรติครับ อันนี้คือทนายของผมนะครับที่ดูเรื่องนี้มาโดยตรงแล้ว ทุจริตไหมครับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
ทุจริตครับ ในส่วนของฝ่ายกฎหมายมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีการทุจริตมาตั้งแต่ต้น
โอเค
ตั้งแต่เริ่มจบบริคน ไปเปลี่ยนผู้สัญญา
ก็เป็นการยื่นหนังสือของนาย ก่อเกียรติ อนิจยารมณ์นะครับ เป็นอดีตโปรโมเตอร์มวยโลกนะครับ ใน อย่างงานพวกอัศวินดำพวกอะไรเงี้ยครับ ก็มาร้องเรียนในการถูก ฉ้อโกงหรือการทุจริตของขสมก.ร่วมกับบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ที่มีอักษรย่อว่าพอพานนะครับที่ ทราบตามข่าวทั่วไป หลังจากที่เมื่อวานนายก่อเกียรติได้เดินทางไปที่สภาลั่นระฆังร้องทุกข์นะครับ ร้องเรียนที่สภาหนึ่งรอบแล้วก็ เดินทางไปสตง.วันนี้ได้เดินทางมาที่ปปช.นะครับมายื่นให้ปปช.ตรวจสอบอีกรอบนึงครับผม